Hollywood Game Night Thailand Super Champ สนับสนุนโดย มาจิคลีนไวเปอร์ โลแลนด์อินเทนส์แคร์ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินชนิดเม็ดฟู ตราสันไลฟ์ มาม่าโอเคเจเนเรชั่น
สะสมคะแนนไปแล้วยังไม่พอครับมาดูว่าจะสะสมเงินรางวัลหรือไม่นะครับ Hollywood Game Night Thailand Super Champ ของเราผู้ชนะยืนอยู่ตรงนี้แล้วนะครับผมวิธีการแข่งขันง่ายๆครับเมื่อครบ10ชื่อเมื่อไหร่ใน90วินาทีเอาไปเลย 100,000 บาท และวันนี้ที่พิเศษกว่านั้นก็คือสำหรับเหล่าซุปตาใจบุญนะครับผลิตภัณฑ์ Lowland Intense Care เขายังใจดีมอบเงินรางวัลสมทบให้อีกข้อละ 2,000 บาทเท่ากับว่าคุณมีสิทธิ์นะครับทำแจ็คพอตแตกแล้วคุณยังได้เพิ่มอีก 20,000 บาท คุณแซงทีมอื่นๆรอไปเลยนะครับเพื่อสะสมเพิ่มให้กับมูลนิธิที่คุณต้องการที่จะบริจาคให้นะครับคุณพร้อมไหมเข้าใจแล้วนะคุณมั่นใจว่า2คนนี้ acting อย่างสุดเลยนะ
Ready
พร้อมนี่คือซุปตาเต็ม10เข้าที่
สู้สู้สู้100,000
100,000เอาให้ได้เอาให้เร็วตอบให้ได้พร้อม
คิดไว้ทำบุญ
ซุปตาเต็ม10พร้อมแล้ว เริ่มมา
แฟนพี่นัทมิเลีย
พี่อ้ำอธิชาติ
ไป
ที่เป็นคู่จิ้นกับพี่เชียร์ตอนนี้
เต้ยพงศกร
ไม่ใช่เป็นนักแสดง
หมอเจี๊ยบแล้วนะ
พี่แอนซีเรียม
แอนซีเรียม
แม่ขายาวๆใส่กางเกงขาสั้น
ใส่บิกินี่ลงไอจีประจำเลยขาวยาว
ขายาวมาก เป็นตัวร้าย
ใครนะเป็นแม่ด้วยเหรอ
เป็นแม่เป็นโตแล้วอะค่ะ
ข้ามก่อนไหมข้ามก่อน
ข้าม
ข้ามไป
ใครอะ
โมเดิร์นด็อก
พี่ป๊อตโมเดิร์นด็อก
พี่ป๊อตโมเดิร์นด็อกพี่ป๊อต
พี่ป๊อตธนชัยอุชชิน
โอเค
นักเทนนิสผู้หญิงรัสเซียสวย
ๆมาเรียชลาปว่า
โอ้โหเก่งมาก
พิธีกรรายการที่แบบ
เป็นแบบเป็นสองภาษา
ผู้ชายดังๆเลย
พี่บ๊อบนาทีพี่ต่อยไตรภพ
ข้ามก่อนข้ามก่อน
ข้ามไปข้ามไป
ไม่ได้อยากถามแต่แค่อยากรู้ว่าเธอน่ารักฉันไหม
แฟนใครนะ
แฟนน้องแฟนพี่
แฟนน้องแฟนน้องค่ะ
แพรวา
น้องแพรวา
นิชาพัฒน์
พี่กะละแม
พี่กะละแมทำไม
ชื่อข้าฟาวชื่อไม่ได้
อุ้ยเล็ก
เร็วเร็วเร็ว
จูจูจีน
พี่จาพนม
เครื่องบิน
ยิบมัน
ยิบมัน
เครื่องบินอะไร
เครื่องบินเจ็ตลี
สอสอท่านหนึ่งเป็นผู้หญิงเล่น TikTok
ปารีนาใครไกลคุป
ไม่มาบอย
ข่าวสามมิติข่าวสามมิติ
คุณกิติ
โอ้โหได้ไหมได้ไหมอันสุดท้ายตอบว่าคุณกิติ
สิงหาปัตย์
ไม่ทันสิงหาปัตย์หรือเปล่า
มีคงแค่กิติเดียวเอง
ตอนเจ็ตลีมันมากเลย
อันนี้ใครขายาวใคร
อ๋อมสกาวใจ
โอ้ย
อ๋อมสกาวใจนะฮะอันนี้ยังไม่ได้ไปนะครับผมแล้วทีมของคุณนะครับมายืนตรงนี้ครับได้ไปทั้งหมด7 คนนะครับ 14,000 บาท และคุณก็จะได้เงินสมทบนะครับจาก Lolane Intense Care อีกนะครับข้อละ 2,000 บาทเพราะฉะนั้นวันนี้รวมเงินไป 28,000 บาท ขอขอบคุณนะครับทางโลแลนด์ด้วยนะครับที่มาสมทบทุนในการทำบุญครั้งนี้เอาละวันนี้สนุกมากๆนะครับต้องขอบคุณนะครับมาดูกันครับว่าแมตช์ไหนทีมไหนที่จะคว้าเงินรางวัล 500,000 บาทไปวันนี้ขอบคุณเหล่าซุปตาทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับเรามีนัดกันนะครับ Hollywood Game Night Thailand Super Champ นะครับวันเสาร์หน้านะครับ 6:20 น.ทางช่อง 3 กดหมายเลข 33 จ้า
จบไปแล้วครับกับการแข่งขันในสัปดาห์ที่ 9 ซึ่งในวันนี้เหล่าดาราเพื่อนซีก็สามารถเอาชนะแก๊งนักร้องเสียงดีไปได้สำเร็จส่งผลให้ตอนนี้ทั้ง2ทีมมีคะแนนเท่ากันอยู่ที่3-3 คะแนนและเนื่องจากคะแนนเท่ากันเราจึงต้องมาวัดอันดับด้วยผลการแข่งขันที่ทั้ง2ทีมเจอกันซึ่งทีมสวยหล่อขอทำบุญเป็นฝ่ายชนะไปได้ทำให้พวกเขาขึ้นไปอยู่บนอันดับหนึ่งของตารางทันทีครับ และในสัปดาห์หน้าส่งท้ายความฮาในรอบแรกกับศึกแห่งศักดิ์ศรีเมื่อกวนตลกแถวหน้าของเมืองไทยต้องมาปะทะกับไอดอลสาวหน้าใสขวัญใจโอตะ เสาร์หน้าทีมไหนจะจบอันดับในรอบแรกเหนือกว่ากันห้ามพลาดใน Hollywood Game Night Thailand Super Champ ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพช่องปาก Salz ครีมอาบน้ำโชกุบุสึโมโนกาตาริ ยูโรเค้ก